มีแต่ผีอยู่เลย
อืม ใช่กันเทศบาลไปเทลงบัวแล้วเหรอบอกพริกเต็ม
ถ่ายอะไรอีเหี้ย
เขาว่าบ่ม่วนมี เอฟ ซี เอฟ หยังติดตามอยู่เดะนี่
อันคลิปเราลงกันไหม อันเพจแค่นั้นไหม
บอกเขาโอนเงินให้กูคุณ
เปิดแค่ซุมี
มันดี
เพจแค่ซุมีเลย ย้อน
โอนหยังก็เบิ่งแหน่ว่าถ่ายอะไรอีเหี้ยพะนะผู้ใดจะโอนมาให้
เอาเป็นพิมพ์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 รีพายแหม เราเฮียเลยคนติดตามล้านแปด
โลกจะสีดัง
มักมักมักมั่ง
ป้าป่วยเต็ม
ปากมาแต่ว่าเลิศเลิศนั่งเลิศนะ
หายไปแล้ว มันเบิดยุคแล้วยุคแก่หา
บางย่ำนั่งคือเราไปละพรคนขายของ
อิหยังนี่
นั่งกระจอดเมา
เขาทำเนื้อย่างกินค่ะ ดังไฟอยู่
ใครดัง
ดังไฟอยู่ เขาบอกว่าถ้าดังไฟบ่ติดสิบ่ได้ผัว
เปิดที่มัน
โอ้ย
ขายน้ำหอมมันแหมน้ำหอมปลอมมันแหม มันยาไปตลาดมาทำวัดน้ำหอมมันเท่าไหร่คะของปลอมไหมนี่ คอเดียวกันเลยเหรอ
จะมาวันตอนนั้นถึงไม่แย่นั่นดีไม่แย่อยู่หลาดบุรีข้างวัด
พักหลาย
เออพักหลายๆ
ไม่ทราบ
เบิดบอก
ไม่ทราบ
โอ้ไฟไหม้สาด
ไฟไม่ทราบ กล้าต่อกูอยากกิน
เอาอย่าหน้าใกล้ไฟ
ไม่เป็นไรค่ะ
เรียกผัวปะเนาะแต่บ่เขาแต่บ่เขาโล่งแล้วเนาะ เอาถ้ามึงดังที่เขาจะกลับมาก
เอาว่าว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคือว่าอันอันมีดราม่ารอบสองอหย่าง ถ่ายโลด
อยู่เป็นท้ายลงจี
กูเฮ็ดคลิปไปซื้อ
ที่ผูกข้อตายบ่เอาว่าเป็นบ่ที่ผูกข้อตายอะกัน
ก็เลยว่ากูสิโดดน้ำตายก็เลยบ้าน
มันขืนอืดได้แม่
คือเดือนแล้วเอาแม่ทานจะโดนทามันเอื่นจะ
ตัวลงตาหลังดูสิ
ที่โอเป็นหัวม้วนก็ม้วนอะแม่ หัวหลากย่ามอะครับ
เอาก็แม่ตะเนาะที่เป็น ฆ่าตัวตายโดยที่อันวิธีการโดดน้ำบ่ได้เดี๋ยวมันสิอืดก็เก่า
เราไปจมดอกเหรอ
บอจนมันจะมาดังดังดังครับแก้มกันก็เยอะแล้วบวกบวกไปเลย
ปุ๊บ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 
บ่ตายได้เลยก็บ่ตาย
เอาพัดลมเหมือนเอาพัดลมมา
ให้มันอนาถโลกจะดีดด้องขึ้นมาสิแม่
นี่เอาปลั๊กไปมีปลั๊ก
เอาสับดังไฟตีน้องน้องมาสิ
นี่เลยค่ะ กิน
นี่
มันทำงานบ่
นี่
หมูหมูโลเดียวมาเบิ่งผักพี่น้อง
มูลละร้อยหกสิบเป็นบ่ว่ามันสองร้อยบ่ซื้อมาถ้าซื้อมาสองร้อยเป็นบ่
เออ
เอ้าอหย่างคือมีขวดสีน้ำตาล น้ำจิ้มเหรอ
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
จานเฮียนมึงมีบ่อีย่วง
ไปซื้อ
จานเฮียนมึงมีบ่แบบเบิ่ง
น้ำจิ้มขวดแก้วสิ
มีอยู่มีจานบ่ล่าง เดี๋ยวเอาจาน
เบิ่งเพิ่นอันนี้ครัวคาสุมิ
ดึกๆก็จะเป็นแบบว่าคอนเซ็ปต์แบบว่า
ไม่มั่ง
ดึกๆก็จะเป็นคอนเซ็ปต์แบบว่าป่นปลาทู
เป็นราระ โอ้ยมีฮอดปลาทูรอบดึก
ตำบักทั่วต้มไข่ต้มไข่ไปแล้ว อันนี้กินหมูกะทะสิ
ต้มไข่ต้มไข่ตะมือเศร้าเนี่ย
บ่แม่นมันเป็นโตแล้วบ่
ตัวก็มันแตกออกมาใส่
สุดบ้าน
เปียก
พอไหมเนี่ย
ฮะ
มันไม่จะสอนเนี่ย
บรรยากาศยามเย็น อันนี้อยู่สำนักงานเด้อนี่พี่น้อง
ก่อนจะใส่ในถุงไปยืมเขาเนี่ยเขาด่าไปไว้
โอ้ไฟเอาไฟคือบกาวเอามาต้องต่อเพราะเรามาทางไหม
เออก็จริงๆก็ต่อมาทางนี้มัน นี่คืออันนี้มันคือ
ทำน้ำจิ้มออกเนี่ยนะก็สุก เอาปิดมันไปหาแก้วมาดู
แน่หันหน้าหนีหันหน้าหนีอย่าหันหน้ามา
ปาดขวดเอา ปาดขวดน้อยเอา
ใส่พัดลมอีน้อง
กินน้ำจิ้มน้ำจิ้มตัวนี้
มีฮอดน้ำจิ้ม น้ำจิ้มขวดแก้ว
นี่ที่สุด
เขาบอกอีก
แม่นคือยกขึ้นยกลงอยู่แท้อั่นกะละมังผ้าแล้วก็คว่ำมันอั่นยุบเดะหั้นเฮ้ย
บอที่มันบอที่ทางอันนี้นะมันสิถือกัน นั่นก่อน
ถังอะไร
อุ้ยปลั๊กไฟใครอ่ะ ปลั๊กไฟเขานั่นแหละไม่ให้เขาอีดอก
ของใคร
ข้อมูลหัก
ไอ้ยา
ของน้อง
คิดฮอดอยู่เด้อโทรหาตลอดคิดฮอดเสมอบ่ เออฮักอ้ายอยู่เด้อโทรหาตลอดคิดฮอดเสมอซั้นดอก
น้อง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 
พัดลมโอ้ย ขอลอง เมื่อเมื่อแกสาม
ของผู้ใด ของผู้ใด
ไม่ใช่
โอ้ยไปเอาตัวไม้มา หามัน เอาไป
ว่าผ่านบ่
พัดลมแกสามปะไดปอบ
ทางเขากับทางทางไหนกัน
บอกกระทางออกไปทั้งเปลือก
บ่อทางป้องไต่มันเลย
บอกแล้วมันกับปิวตัวคือทางขึ้นนี่ที่หามัน อันขีดตะกอนมันถึงกันกันนี่ ผมว่าเงินพัดลมเกียร์สามมาหันเลย มันมีความเย็น แต่มันไงยี่หาเอาพัดลมทางเอาก็
รอไป
ช่วง
ไปปลดไปดิยวง
โอ้ยเราสมมติเรา
อีหลีขนาดฉันย่างเอาจักยุงไปกัดในยามถึงยังวะ
ก็ว่างลงเลยเนี่ยนะ
บ้างเลย
<laughs>
อ้วนมันเขอมาไงเพราะว่า
เอาหนาจุ่มลงกัน
โทรหามันตัว
ไปบ้านแม่ตุ๋ยก็โทรหามันเบิ่ง
นั่นน้ำซาดนี่
จักมันไปเฮ็ดอิหยัง
ชื่อที่ละ
เดี๋ยวที่เราบอกมันจะมาออกกัน เดี๋ยวเรียวฝ่าโทษซ้ำมันบ้านเนี่ยมัน
โอ้กำลังสิว่าขี่รถไปซื้อว่าซั้นลืมไปอีอ้วนมารถไปแล้ว
ทานแสดงว่าทานไม่ไม่เป๊ะเท่าไหร่เพราะมัน
ปี
มันกล้ายากไง
มันเข้าในกระดังมันเข้าในกระดังแห้งเลยเหรอ
บอกว่ามันกล้ายากอยู่
มันเข้ากระก้าเลยเหรอ
จะเอาแบบนี้ติ๊กตอกมันบ่ ระเบิดว่าไม่นั่น
ว่าสะออนผัก
ไฟโอ่ง
โอ้ย สัตว์
มันไม่ตก
แน่
ด่าแม่นหมดเลย
<laughs> อารมณ์บ่ดีบ่มื้อนี้หิวบ่
ลูกสาวคนปวดนี้จ้ะ เออเน็ตอีบอลเลยอีจังอินเจกีโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เปรตไป
<laughs> เอาเร็วมึงแข่งเขาดู เออสร้างสร้างมึงเฮ็ดอันนั้นได้บ่ นุชเวลาวันแหม
อืม ลองกินแบบบ่ได้
เอาลองลองดู
เสียงเบิด
เป็นเบิดก่อน
<laughs>